เตียงนอน2ชั้น นอนชั้นบนหรือนอนชั้นล่าง นอนชั้นไหนดีกว่ากัน เรามาลองทายกันดูนะครับว่านอนชั้นบนหรือนอนชั้นล่าง นอนชั้นไหนดีกว่ากัน เพราะฉะนั้นเรามาฟังคำตอบกันเลยนะครับ ในลักษณะของฮวงจุ้ย เราจะยึดหลักอยู่หนึ่งสิ่งก็คือชัยภูมิที่ดี นอนชั้นล่างเปรียบเสมือนกับการนอนที่รู้สึกว่ามีคนนอนอยู่ชั้นบนก็จริง แต่เป็นการนอนที่มั่นคง สามารถลุกหรือเดินเมื่อมีเหตุจำเป็น หรือเข้าห้องน้ำในยามดึกได้ง่ายกว่า มั่นคงกว่า ถ้าหากเปรียบก็เหมือนกับเรานอนบนเตียงนอนที่ไม่มีชั้นสองจะเป็นลักษณะของเตียงที่มีชัยภูมิที่ดีกว่า มั่นคงกว่าเช่นกัน แต่เตียงนอนนี้ไม่มีการรับภาระบริเวณชั้นบนหรือคานมากดทับ จึงเป็นเตียงที่ดี ถ้าหากใครจะนอนชั้น2อาจารย์ก็แนะนำที่กันตกและบันไดทางขึ้นที่เดินขึ้นลงง่ายกว่านี้ แต่ถ้าหากเปรียบเทียบเตียง2ชั้นกับเตียงชั้นเดียว นอนเตียงชั้นเดียวดีกว่า เพราะสามารถรับพลังงานที่ไหลบริเวณแถวบริเวณหัวนอนของเราได้ดีกว่า เพราะฉะนั้นหากใครจะนอนเตียง2ชั้น ก็ควรจะหาของมงคล หรือเต่าคริสตัลปลุกเสกแล้ว วางใกล้บริเวณหัวเตียงเป็นดีที่สุดครับ